วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า R3 ลาย HP4 นะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันก่อนนะ คันนี้ของแต่งค่อนข้างเต็มคันเลยนะ ของแต่งเยอะมาก นี่นะครับ เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย แหวกแนวมาเลย เดี๋ยวเราจะมาไล่ของแต่งคร่าวๆกันนะว่ามีอะไรบ้างสำหรับเจ้า R3 ลาย HP4 คันนี้
เดี๋ยวเริ่มจากชุดล่างก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวเริ่มจากชุดล่างนะครับ วันนี้อยู่กับช่างเบียร์จากร้าน Sumo Racing นะ อันนี้เป็น R3 จากร้าน Sumo Racing พี่เบียร์เป็นคนขับลงสนามเองเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้
ชุดล่างก็จะไม่ก็หลักๆเลยที่เห็นโดยชัดเจนที่เห็นเลยก็คือจะเป็นล้อครับ
ล้
จะเป็นล้อ
อทองจาก Racing Boy อะพี่
ใช่ครับอลูมิเนียมฟอร์ดครับ ครับผมแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นหลักๆเลยก็จะเป็นจาน เบรก
จานเบรก
ครับผมของ Seven Speed ครับ
โอ้ อันนี้มันเป็นไทเทป่ะพี่
อ๋อไม่ครับอันนี้เป็นไดสีเฉยๆครับอันนี้น่าจะเป็นไดสีของเขาแต่อันนี้ก็หรือว่าอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน
ได้สี
ครับแล้วก็จะมีน็อตยึดจานอันนี้เป็นไทเทเนียมแท้ครับ
สีทอง อ๋อ เอ้า เป็นไทเทเนียมแต่สีทอง
ใช่ครับ
อ๋อเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
ครับผม ครับผมก็ชุดล่างก็จะมีประมาณนี้แล้วก็
มีสาย
จะมาเป็นสายถัก
เอิญใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นสายเอิร์นเขียวมะนาวครับ
เป็นสายเอิญเขียวมะนาวนะครับผม
ครับผม
โช้คทองนี่
อันนี้ได้มาจากโรงงานอยู่แล้ว
อ๋อ เดิมโรงงานเลยนะพี่
ครับผมแล้วก็จะมีเป็นข้อต่อไทเทเนียมแท้
ข้อต่อนะ ข้อต่อไทเท แล้วก็ขึ้นมานี่ก็จะเป็นไฟเลี้ยวแต่ง
เป็น ครับผมเป็นไฟเลี้ยวแต่งครับนี่คู่ละ
ไฟเลี้ยวแต่ง
ไม่กี่บาทหรอกครับตามท้องตลาด 200-300 ใช่ครับ
น่าจะ 200-300 มั้งพี่ อันนี้เลยทีเด็ด
200-300 ทั่วๆไป
อีกอย่างคือ
ส่วนนี้บางคนเพียวคาร์บอนครับ
เพียวคาร์บอนทั้งชิ้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้เป็นงานของ RPM Carbon ครับ
โอ้ นี่นะ RPM คาร์บอน สวยมาก อันนี้มันอาจจะมืดๆหน่อยนะ เห็นแล้วแต่ยังเห็นลายคาร์บอนอยู่นะ เป็นคาร์บอนแท้นะครับทั้งชิ้น แล้วก็
แล้วก็มาเป็นพวกชุดบนครับ
ชุดแต่งด้านบนนะ
ครับผมก็
ขึ้นมาข้างบน
ที่เห็นหลักๆชัดเจนเลยก็จะเป็น ก้านคลัตช์ครับเป็น TWM
เดี๋ยวผมขอโยกไปฝั่งนู้นก่อน ก้านคลัตช์ของ TWM
ใช่ครับ
อาจจะมองไม่เห็นนะอาจจะมืดนิดนึง
ครับผมแล้วก็
ก้านคลัตช์ TWM
ครับผมแล้วก็มาเป็น ปลอกแฮนด์
ปลอกแฮนด์ของโดมิโนนะครับ
โดมิโนครับ ครับผม
อันนี้ตุ้มปลายแฮนด์ของแต่งใช่ไหมพี่มากับพร้อมการ์ดปะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้เป็นตุ้มใบแฮนด์พร้อมกาดครับ
มาพร้อมการ์ดแฮนด์นะครับผม
ครับผมของ TWM เหมือนกันครับ
TWM เหมือนกันฝั่งนี้ก็จะเป็น
เป็นปั๊มเบรกของ
ปั๊มเบรก
Brembo ครับ
แบมโบคอซ่า
ครับผมคอซ่าครับผม
อ๋อ แล้วก็มีนี่นะ
แล้วก็จะมีเป็นพวกจุกอดอุด จุกไล่ลมครับผมแล้วก็จะเป็นกระปุกโบแท้ แล้วก็เป็นกระปุกฝากระปุก
เป็นฝาของเดโทน่าอ๋อเป็นฝาเดโทน่านะครับ
ครับผม
นี่ก็เป็น
เป็น
กันรอยแผงคอคาร์บอน
ใช่ เป็นลายคาร์บอนครับ
ได้คาร์บอนแล้วก็มาพร้อมกันสะบัดไฮเปอร์โป
ใช่
สีทองนะอันนี้ปรับได้กี่ระดับพี่
โอ้เยอะเยอะอยู่ครับจำไม่ได้น่าจะประมาณ
ปรับไม่หมด
ปรับไม่หมดครับ
แล้วก็มาชุดถังนะครับผมด้านบนก็จะเป็น
ผมเป็นครอบถัง
ครอบแต่อันนี้ไม่ได้เป็นเพียวใช่ไหมพี่
ไม่ได้เป็นเปียวครับอันนี้เป็นฟิล์มลอยน้ำครับ
อ๋อ
ครับผมทั้งหมด
ทั้งสองชิ้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับแล้วก็
อันนี้จากร้านไหนพี่เผื่อมีใครสนใจ
อันนี้เป็นของ CJ Superbike ครับ
อ๋อ
เป็นร้านรุ่นพี่ที่อยู่ในกรุงเทพ
อันนี้ ก็มาด้วยกันเลยไหมพี่พวก
อ๋ออันนี้แยกมาครับอันนี้จะมาเพราะแผงคอ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ R3 2019แล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์ ของยามาฮ่าที่เป็นสีทองใช่ที่สั่งซื้อมาติดเอง
สีทอง ทีเด็ดอะพี่อันเนี้ยที่ว่าเป็นเหมือนของ R1 เนี่ยคืออะไรพี่
อ๋อ
มันติดมาอยู่แล้วหรือว่าไง
อันนี้ซื้อมาติดครับ
อ๋อ นี่นะ R3 2019
แล้วก็จะมีกันลื่น ข้างถัง
กันลื่นข้างถังตรงรุ่นนะครับของ R3 เลยอันนี้
ครับผม
แล้วก็มาด้านหลังกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวท่อไว้ที่เด็ดข้างหลังเลยนะ
ด้านหลังก็จะมีเป็นท้ายสั้นครับ
เอาไปท้ายสุดเลย ท้ายสั้นนะครับผมอันนี้
ของ Seven Speed
7 Speed
ครับผมแล้วก็
แล้วก็ไฟเลี้ยวตาแมว
ใช่ไฟเลี้ยวตามแมวตามท้องตลาดทั่วไป
โห เปิดทีนี่ตาแทบบอดเลยนะอันนี้
โอ้สว่างคาตาครับ แล้วก็จะมีเป็นครอบเฟรม
อุ้ยครอบเฟรมเหรอ
ใช่ครับ
มันทำให้เราใหญ่ดูใหญ่ขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่ดูเต็มขึ้น จริงๆแล้วมันเป็นลายคาร์บอนจะเอาลายคาร์บอนมาคราวนี้ใส่แล้วมันแตกไปก็เลยเป็นพลาสติกด้าน
อ๋อ กลายเป็นพลาสติกธรรมดา
ใช่เลยเอาลายพลาสติกด้านเข้ามา
อันนี้เป็นท่อ3 นิ้วป่ะพี่
อันนี้ ถ้าเดินมาจากคอเดิมเป็น3ครับแต่จะมีเป็นไส้ข้างในที่ว่าเป็นไอ้นี่
โอ้ ไส้ใยแก้วอะไร
ไส้บิดใช่ระยัดใจแก้วข้างในคันนี้เสียงค่อนข้างจะไม่ค่อยดัง
ไส้บิด
เฉพาะมาก
ก็คือยัดช่วงนี้ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับไล่มาตั้งแต่นี่เลยครับ ช่วงคอนี้ขึ้นมาเลย ยันถึงปลาย
ของ
อันนี้ของ Dynamic ครับผม
Dynamic นะ
ใช่ครับ
ท่อ Dynamic
ถ้าสนใจยังไงก็ลอง ศึกอันนี้ศึกษาแล้วถามเข้าไปในเพจเขาได้ครับ
ได้ครับอันนี้เป็นเกียร์ยงของอะไรพี่
อันนี้กิกะไบครับ
กิกะไบต์โหสวยมากนะสีเงิน
ใช่ครับ ครับผม แล้วก็มาไล่ด้วยกระปุกโบเหมือนกันแล้วก็
กระปุกโบเหมือนกันนะครับ
ครับผม แล้วก็ฝาที่ตรงหน้า
ก็มีกันล้มสองข้าง
ครับผม ถ้าเป็นการล้มก็ของงานของ Over Racing ครับ
นี่นะกันล้มเผื่อใครสนใจนะครับ
แล้วก็จะมีเป็นพวกฝาอุดน้ำมันเครื่องเป็นสีทองงานทั่วๆไป
นี่แต่งเต็มมากคันนี้
ครับผม
คร่าวๆหมดไปประมาณกี่บาทเนี่ยพี่คันนี้
อันนี้ ตัวเลขกลมๆก็แสนกว่าครับ
โอ้เยอะอยู่นะ
ครับผม เพราะว่ามีพวกสายชุดสายถักทั้งคัน
สายถักทั้งคันด้วย
ครับผม
ขอดูหน้าปัดเรือนไมล์หน่อยพี่
ครับผม แล้วก็คันนี้ก็จะมีเป็น ใส่เกียร์โยงแล้วก็จะมี quickshifter ด้วยครับ
เอ้ยมี quickshift ด้วยเหรอ
ใช่ครับ เป็น quickshifter ของ ECU
อ๋อเป็น quickshifter ของทาง ECU
นะครับ ก็มีเป็นบางโซ่
นี่บางโซ่แต่งด้วยโอ้โหแต่งเกือบทุกจุดอะ เดี๋ยวไปดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับเดี๋ยวให้พี่เบียร์ เปิดกุญแจให้ดู โห วิ่ง 2,500
ครับผม อันนี้ใช้วิ่งแค่ช่วงในสนามอย่างเดียวครับ
วิ่งใน track ในสนามอย่างเดียวเลยใช่ไหมพี่คันนี้
ใช่วิ่งสนามอย่างเดียว ตัวนี้ไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน
น้อยมากนะที่ว่าจะได้เอาออกมาขี่คันนี้
ใช่ครับ หลักๆก็ประมาณนี้
เดี๋ยวเรา
ถ้าเด่นสุดก็จะเป็นสติกเกอร์ครับ
ใช่สติกเกอร์เด่นมากนะสำหรับเจ้า R3 คันนี้นะครับลาย HP4
ใช่ครับ เป็นงานของไอ้นี่
นี่
แรปมันเตอร์ครับ
แต่ว่าเราสั่งมาแล้วเราก็ติดกันเองที่ร้านเลย
ครับผม ใช่ใช่นี่ติดที่ร้านซูโม่เรซซิ่งเลย
ติดกันที่ร้านซูโม่เรซซิ่งนะครับผมร้านนี้เลยนะ ใครซื้อสติกเกอร์มาแล้วติดไม่เป็นก็สามารถเข้าไปที่ร้านได้นะร้านอยู่ตัวเมืองเพชรบุรีนะครับผมอยู่ทางโพไร่หวานใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อยู่โพไร่หวานนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ห้างโรบินสันเพชรบุรีนะ นี่คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับภาพรวม เดี๋ยวจะ ถ่าย teaser ให้ดูอีกทีนะว่าคร่าวๆเป็นยังไง โอเคนะครับผมจากที่เรารีวิวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปตอนแรกให้ฟังเสียงนะแต่ว่า ไม่สามารถเบิ้ลได้นะผมก็เราก็เกรงใจสถานที่แต่ว่า เนี่ยแหละเดี๋ยวเราจะขี่กลับกันนะ พี่เบียร์ก็เอา ZX ไป แล้วก็เอา R3 ไปนะ ไม่รู้จะได้ยินเสียง ชัดไหม เพราะว่าน่าจะโดนเสียง ZX กบ แต่เราขี่ห่างๆพี่เบียร์แล้วกัน เพื่อที่จะได้ฟังเสียงของเจ้า R3 นะ แบบเต็มๆ คันนี้มี shifter นะครับผม แต่ว่า มีแค่ shift up นะ ไม่มี shift down โอ้ เบรกแบบอยู่อะหัวทิ่มอะ กดแรงไม่ได้เลยนะ ตายนะ โอ้ยฟ้าขึ้นหมวก เนี่ยเห็นไหมมี shifter เมื่อกี้ผมไม่ได้กำคลัตช์เลยนะ เป็นไง เสียง R3 <laughs> เกี่ยวว่าเกี่ยวว่า เดี๋ยวเราให้พี่เบียร์นำไปก่อนนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้มาฟังเสียงเจ้า R3 กัน อุ้ย shifter อย่างนิ่ม ทำไมออกมาอย่างเงี้ย เห็นไหม R3 มี shifter นะครับผมคันนี้ เป็นไง เสียงใช้ได้ไหม เอาเรื่อง อ้าวทำไมเลี้ยวขวาพี่ ผมไม่เคยมาทางนี้นะครับ เลยให้พี่เบียร์นำ เอาแก เดี๋ยวผมก็หลงทางอีก เป็นรถที่แบบว่าคันนี้นี่เหมาะสำหรับลงสนามมากเลยนะ ทุกอย่างนี่ถูกเซ็ตเพื่อมาลงสนามเลยนะ อันนี้เป็นรถของทางร้าน Sumo Racing Shop นะครับผม ต้องขอบคุณพี่ๆเขาด้วยนะที่ว่าให้เราเอามารีวิวอย่างนี้นะ แล้วก็มากับ ช่างเบียร์นะผมที่ว่าเป็นตัวขับ เจ้าคันนี้เลย R3 พี่เบียร์เป็นคนขับเองเลยนะครับอันนี้ จะเอารถช่างเบียร์ไปยกซะแล้ว จะเอารถที่ร้านไปยกซะแล้ว เพราะเสียงเพราะมากนะ เบรกคือแบบดีอ่ะกดนิดเดียวนี่คืออยู่เลยนะ พี่เบียร์พาผมไปทางไหนเนี่ยพี่ ว่าจะเล่าตัดให้ฟังอยู่นะครับ หาที่โล่งๆก่อนนะ <laughs> เส้นนี้ไม่มีรถนะครับผม เป็นไงเสียงใช้ได้ปะ ให้ฟังเสียงรอบตัดกันนิดนึงนะ โอเคนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะผมก็ฝากเข้าไป กดติดตามช่อง Sumo Racing แล้วก็กดไลค์เพจด้วยนะผมเพจ Sumo นะ Sumo Racing Shop ฝากกันด้วยนะผมเดี๋ยวจะได้มีรถดีๆรถสวยๆแบบนี้มารีวิวให้ดูกันอีกนะครับผม นะฝากด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม